สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับขออนุญาตสอบถาม เอ่อ พี่ตีหน่อยครับว่า สลาก ของสภากาชาดไทยเนี่ย มีความเป็นมายังไงครับพี่ก็ เอาพูดไป ภาพรวมก่อน
อ่าภาพรวมก็ พากัน
เชิญเลยครับเชิญเลย นะครับก็คือ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันเป็นคล้ายๆสลากลอตเตอรี่ไหมครับพี่หรือว่าเป็นเป็นแบบจับชิงโชคหรือว่า
จับชิงโชคครับมีทองเนี่ยรางวัลที่หนึ่งทองที่สองทองที่สามทอง
อ๋อเป็น ครับ ครับ
ประมาณนี้ครับ
ไม่มีรถมีบ้านใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อเป็นทองเน้นทองอย่างเดียว
อ่าเน้นทองอย่างเดียว
รางวัลที่หนึ่งนี่ทองกี่บาทครับพี่
ทองสามบาท
อ๋อสามบาทรางวัลที่สอง
อ่าสองบาทรางวัลที่สามหนึ่งบาท
ครับ
เป็นฉลากกาชาดไทย
อ๋อครับพี่
อ่าของ สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนในพระบรมชูปถัมภ์
ครับ ครับ
ของพระเทพนะครับ
ครับผม
อันนี้นะครับ
ก็หาซื้อได้ตามตัวแทน จำหน่ายใช่ไหมครับ
ใช่ตามตัวแทนจำหน่ายแต่
ครับครับ ใบละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
หนึ่งร้อยบาทแต่ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะเอามาจำหน่ายก่อน
ครับ
งานกาชาด
ครับ
ของทุกปี
ครับ
กาชาดปีนี้จะจัดที่สวนน้ำพรนี่ก็ประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด หลังงานกาชาดจบเนี่ยถึงจะจับฉลากว่ารางวัลออก
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
อันนี้ในในนามของ สภากาชาดไทย
ครับ
นะครับนี่ฮะดูดูในนี้ก็ได้เนี่ยสภากาชาดไทย
ครับ อ๋อสภากาชาดไทยนะ
ของสมาคม เนี่ยในพระบรมอุปถัมภ์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอขออ่านก่อน
นะฮะ ครับ
ก็มี สภางานสภากาชาดประจำปีสองห้าหกแปด
อ่า
เจ็ดสิบพรรษา
ใช่
ขัตติยะ ขัตติยนารีรัตนา
อ่า
อ่าเล็กไปอ่านไม่ค่อยออก
ใช่
ไม่เป็นแล้วก็สภากาชาดไทยแล้วก็มี
อ่า มีอันนี้ของเราอันนี้
ครับ
อ่าอันนี้ก็คืออันนี้สภา
อ๋ออันนี้
กาชาดไทยในสมาคมนี้
สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน
อ่า
กรุงเทพมหานครสอรรด
อ่า อ่าใช่
กำหนดออกรางวัลวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ณ สวนลุมพินีนะ
ใช่
โอเคนะครับก็ สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อ ผ่าน ก็ให้แนะนำให้ดูอะไรนะต้นขั้วใช่ไหม
ต้นขั้ว ถ้าเราซื้อผ่านออนไลน์นะครับ ให้เขาถ่ายชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรเราไว้ให้เขาถ่ายเขียนเขียนก่อนแล้วก็ถ่าย
ครับ ครับ
บัตรบัตรหางบัตรเราไม่ต้องฉีกก็ได้ถ้าส่งถ่ายรูปว่าเลขอะไร
ให้ให้ให้ผู้ซื้อได้ได้ทราบ
ให้ผู้ซื้อได้เลย
ได้ทราบว่าว่าว่าเป็นเจ้าของเลขเดี๋ยวนี้นะนะครับ
ใช่แต่เราต้องเขียนก่อนเขียนหัวเขียน
เขียนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะ
เขียนหัวบัตรอ่าอันนี้หางบัตร
หมายความว่าถ้าผู้ที่ถูกรางวัลเนี่ยได้รางวัลเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสถูกไหม
นี่ฮะ
คือทางทาง
ไม่ต้องไปซีเรียส
สภากาชาดไทยเนี่ยจะยึดต้นขั้ว
ต้นขั้วเป็นหลัก
เป็นหลักนะครับ
อ่าถ้ามีชื่อนามสกุลเบอร์โทรติดต่อได้เป็นหลัก
ครับ
แต่ส่วนหลังบัตรถ้าบางคนเราไปขายทั่วไปถ้าเราเอาฉีกหางบัตรไปปุ๊บก็ไปสามารถไปตรวจเองด้านหลังได้
ครับ
ด้านหลังเขาจะมีอยู่ทาง Facebook ทาง หลายหน่วยงานฮะ
ก็คือก็คือหลังหลังจาก
หลายอย่าง
หลังจากวันที่หลังหลังจากรางวัลออกแล้วหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาเนี่ย
ที่รางวัลออกแล้วใช่ ใช่
ให้ไปตรวจสอบ
อ่าตรง
รางวัลได้
รางวัลได้จะอยู่หลังบัตรนี่ไงทาง Facebook ก็มี
อ๋อครับ
อ่าอะไร มีหลายช่องทางที่เราจะตรวจได้
ครับครับแต่ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าถูกรางวัลใหญ่เนี่ยทางสภากาชาสภากาชาดไทยเนี่ยเขาจะโทรศัพท์แจ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับ ถูกต้อง
ทีมงานเขาจะโทรแจ้งอยู่แล้วเพราะจะได้สบายใจได้
ใช่ ใช่
อ๋อดีครับ
เขาจะโทรแจ้งตามเบอร์ที่เรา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 ได้ลงไว้เบอร์โทร
อ๋อครับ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 
ชื่อนามสกุลที่อยู่ไม่ต้องชื่อนามสกุลนี้เป็นหัวขั้วบัตรต้นขั้วนะครับต้นขั้ว
อ๋อครับครับ
แต่หางบัตรถ้าเราขายทั่วไปเราก็ พับแบบนี้พับครึ่งแล้วก็ฉีกตรงนี้ให้ลูกค้าไป
ครับให้ถือเป็นเป็นหลักฐานยืนยันทั้งสองฝั่ง
อ่าแต่ต้นขั้วเราคนขายต้องเก็บไว้
อ๋อครับครับ
หายไม่ได้ครับหายติดคุกครับอันนี้
ครับครับ ครับ ก็ขอให้ซื้อด้วยความสบายใจนะ
ครับสบายใจเราขายทุกปีและขายมานานแล้วครับ
นะครับ ครับผม
ในพระบรมอุปถัมภ์
ครับสำหรับ เอฟ ซี ช่างใหญ่นะครับที่ติดตามอยู่ในเพจกำเนิดซาลอนและก็ช่อง YouTube นะครับก็สามารถ สั่งจองสั่งซื้อได้เดี๋ยวให้ช่างอู้เขาไปช่วยขายนะครับให้กับสภากาชาดไทยนะนะครับ
ได้เลย อ่า รายได้ทั้งหมด
ครับ
อ่ามอบให้สภากาชาดไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็องค์พระเทพท่านเป็นประธานอยู่ครับผม
อ๋อครับครับ
ทุกปีเราจะทำปฏิบัติมาแบบนี้ทุกปีครับ
ครับผมขอให้สบายใจสบายใจได้ว่าเป็นของแท้นะครับพี่น้อง
ทำซ้ำ
วันนี้ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่ที่บ้านป้าวิมานะครับหาเรือนปาดนะซึ่งท่านก็เป็น
ครับผม ใช่
ผู้อำนวยการนะครับมูลนิธิจราจรหรือว่ามจรนะครับ สาขา
รับรอง
คูคตใช่ไหมครับคูคตคูคตนะนี่ก็เป็นสมาชิกของมจรทั้งหมดนะครับช่างใหญ่ก็ใส่เสื้อของออนแฮร์มาด้วยนะครับช่างใหญ่อยู่หลายสมาชิกหลายสมาคมนะ
คูคตคูคต อันนี้อันนี้ผอลำลูกกา
ผอลำลูกกานะครับผอลำลูกกา
ครับ
<laughs> สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวช่างใหญ่ให้ช่องทางการ contact นะครับว่าจะสั่งซื้อยังไงสภากาชาดไทยพอได้ลุ้นช่วยสภากาชาดไทยไปในอนาคตนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทุกบาท ทุกสตางค์
ทุกบาททุกตังค์มอบให้
มอบให้กาชาดไทยทั้งหมดครับ
เยี่ยมแจ๋ว